สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปแล้วนะครับกับการแข่งขันไทยอินเดีย ซึ่งเป็นการแข่งขันของน้องๆ ยู ยี่สิบ ทีมชาติไทย ก่อนที่เราจะได้ดูชุดใหญ่กันในคืนนี้นะครับ ก็สามารถเอาชนะอินเดียไปได้แบบน่าลุ้นนะครับ สุดมัน สามต่อสอง เซต แต่สิ่งที่น่าทึ่งมากๆ และนี่แหละครับ คือความชื่นชอบของกองเชียร์ไทยที่มีต่อกีฬาวอลเลย์บอลนะครับ คือยอดคนดูพุ่งไปกว่าเกือบ สองแสน นะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น คนดูสดเลยครับ ยอดเยี่ยมมากๆ กองเชียร์ของเราสุดยอดอยู่แล้วครับ แม้จะไม่ใช่ชุดใหญ่ก็ตาม แต่ขึ้นชื่อว่าวอลเลย์นะครับ กองเชียร์เราถล่มทลายอยู่แล้ว บวกกับฝีมือของนักกีฬาด้วยนะครับที่ไม่ธรรมดา และดูมีแววที่จะขึ้นทีมชาติได้ในอนาคต เราก็ต้องรอติดตาม รอลุ้นน้องๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เลยทำให้ปังขนาดนี้ สุดยอดมากครับ ทั้งกองเชียร์และนักกีฬา ก็เป็นกำลังใจให้นักกีฬาของเราทุกคนนะครับ อนาคตถ้าฝีมือยังคงสุดปัง ก็จะได้เห็นพวกเธอโลดเล่นในทีมชาติแน่นอนครับ